7 วิธีเลือกอาหารลดน้ำหนักได้ผลแน่นอนแบบไม่ต้องออกกำลังกาย สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยังไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณเอง พูดถึงการควบคุมน้ำหนักหลายคนนะครับ ผมก็จะมีวิธีการควบคุมครับที่แตกต่างกันออกไปครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่สำคัญสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักครับล้วนแล้วครับต้องให้ความสำคัญคือการเลือกกินอาหารกันไงครับเพื่อนๆทุกคนที่นะครับช่วยควบคุมน้ำหนักได้ครับ ซึ่งครับอาหารก็เป็นส่วนสำคัญที่จะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัวของเราอีกทั้งนะครับ ยังมีผลต่อสัดส่วนและสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วยครับผม วันนี้ครับผมโค้ชโจครับจะมาบอก 7 วิธีครับเลือกอาหารลดน้ำหนักแบบง่ายๆครับและได้ผลแน่นอนพุงยุบ ทำให้หุ่นดีครับลุยกันเลยครับผม 1 ครับเน้นอาหารครับที่เป็นโปรตีนสูงครับเพื่อนๆทุกคนโปรตีนคือสารอาหารครับที่จำเป็นต่อร่างกายของเราในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อและก็ยังช่วยครับซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราอีกด้วยครับนอกจากนี้ครับโปรตีนครับยังช่วยให้ร่างกายของเราอิ่มท้องได้ยาวนานขึ้นอีกครับและก็ยังช่วยลดการกินจุกกินจิบได้ดีอีกด้วยครับและก็ยังช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ที่ร่างกายครับได้รับครับเพราะว่าโปรตีนครับจะเข้าไปนะครับกระตุ้นเจ้าเมตาบอลิซึมของร่างกายของเราทำให้เกิดการเผาผลาญดีขึ้นนั่นเองครับดังนั้นครับเราควรเน้นอาหารครับที่มีโปรตีนสูงก็จะช่วยทำให้เราลดความอยากอาหารอิ่มท้องไปได้นานอีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็จะส่งผลการลดน้ำหนักเห็นผลเร็วยิ่งขึ้นครับอาหารโปรตีนครับก็จำพวกไก่หมูเนื้อปลาต่างๆรวมถึงไข่กุ้งเต้าหู้ถั่วต่างๆเห็ดต่างๆครับที่เป็นแหล่งโปรตีนครับแล้วก็ควรพยายามเลี่ยงนะครับเนื้อสัตว์ที่ติดมันลดอาหารที่มันอาหารที่ทอดด้วยยิ่งดีเลยครับผม 2. เพิ่มไฟเบอร์ให้กับมื้ออาหารการควบคุมหรือลดน้ำหนักด้วยอาหารอย่างการกินไฟเบอร์ครับก็จะช่วยครับชะลอการย่อยอาหารครับรวมทั้งทำให้ร่างกายของเราอิ่มไปได้นานขึ้นครับและเมื่อการย่อยอาหารช้าลงครับจึงทำให้ครับร่างกายของเราลดความเร็วในการตอบสนองต่อคาร์โบไฮเดรตที่ได้รับไปครับจึงเกิดการจัดการครับระดับน้ำตาลในเลือดของเรารวมถึงอินซูลินได้ดีขึ้นอีกด้วยครับนอกจากนี้ครับไฟเบอร์นะครับยังเป็นอาหารครับที่สำคัญต่อแบคทีเรียตัวดีอีกด้วยของร่างกายของเราทำให้แบคทีเรียดีเหล่านั้นครับสามารถช่วยลดไขมันได้ครับโดยในแต่ละวันครับร่างกายของเรานะครับต้องการไฟเบอร์ผู้หญิงครับอยู่ที่ 25 กรัมครับสำหรับผู้ชายอยู่ที่ 38 กรัมครับดังนั้นครับเราจึงควรทานผักต่างๆรวมถึงผลไม้ต่างๆรวมถึงธัญพืชลูกเดือยข้าวโอ๊ตข้าวโพดฟักทองครับแล้วควรเน้นเป็นผักผลไม้ครับในทุกๆมื้ออาหารเลยนะครับผม 3 วิตามินและแร่ธาตุต่างๆก็สำคัญไม่แพ้กันครับสำหรับครับคนที่ควบคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนักวิตามินและแร่ธาตุครับคือส่วนที่ไม่ควรมองข้ามกันเลยนะครับเพราะว่าเมตาบอลิซึมครับที่ทำหน้าที่ในการเผาผลาญไขมันนะครับต้องการพวกวิตามินรวมถึงแร่ธาตุครับในการทำงานอีกด้วยครับวิตามิน B ครับก็จะช่วยให้ครับเมตาบอลิซึมทำงานได้ดีทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับวิตามิน D ครับก็จะช่วยนะครับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและครับลดการเป็นโรคอ้วนได้ครับและแสงแดดครับก็มีวิตามินดีเหมือนกันครับเราก็สามารถรับแสงแดดช่วงเช้าและช่วงเย็นครับแคลเซียมครับมีงานวิจัยครับการกินแคลเซียมร่วมกับวิตามินดีก็สามารถช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ครับและช่วยการเผาผลาญไขมันในร่างกายครับรวมทั้งครับเรื่องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะครับผมธาตุเหล็กครับก็จะช่วยให้นะครับกล้ามเนื้อมีออกซิเจนเพียงพอครับที่จะช่วยในการเผาผลาญไขมันได้ครับแมกนีเซียมนะครับก็จะมีผลต่อระบบการสร้างพลังงานของร่างกายของเราครับจึงช่วยครับให้ร่างกายสามารถดึงพลังงานไปใช้ได้ดีครับซึ่งระบบการเผาผลาญครับก็จะดีตามไปด้วยครับผมวิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้นะครับไม่ต้องไปซื้ออาหารเสริมมากินใดๆทั้งสิ้นครับมันอยู่ในอาหารที่เรากินอยู่นั่นเองครับผมเรื่องในสัตว์เนื้อหมูปลาต่างๆรวมถึงธัญพืชข้าวกล้องรำข้าวและผัก5สี และรวมถึงผักขมถั่วต่างๆผลไม้ต่างๆกล้วยมันฝรั่งแก้วมังกรส้มยีสต์เนยแล้วก็นมเปรี้ยวโยเกิร์ตอีกครับผม 4 ครับดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันครับผมนอกจากการเลือกกินอาหารที่ช่วยควบคุมน้ำหนักแล้วครับการดื่มน้ำครับให้เพียงพอก็มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมโดยเฉพาะนะครับตอนขับของเสียออกจากร่างกายของเราทำให้น้ำเป็นส่วนสำคัญที่ จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเกิดการเผาผลาญได้ดีอีกด้วยนะครับสามารถลดความอยากอาหารอีกทั้งครับน้ำยังจำเป็นครับ ช่วยลดความเหนื่อยล้าของร่างกายหลังจากการออกกำลังกายอีกด้วยนะครับผมนอกจากนี้ครับการดื่มน้ำแล้วก่อนอาหารก็ยังช่วยทำให้ร่างกายของเราอิ่มไวขึ้นส่งผลให้ควบคุมการกินอาหารทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ดีอีกด้วยนะครับผู้ชายนะครับควรกินให้ได้วันละ3ลิตรผู้หญิงควรกินให้ได้วันละ2ลิตรแบบ นี้ครับผม แต่ก็ควรงดน้ำหวานน้ำอัดลมที่มีส่วนผสมน้ำตาลจะช่วยลดน้ำหนักเห็นผลได้เร็วขึ้นครับ 6 ครับเลือกกินไขมันดีครับไม่ว่าใครก็คิดว่าไขมันคือตัวที่ทำให้เราอ้วนได้ครับซึ่งนั่นไม่เป็นความจริงเลยครับเพราะจริงๆแล้วร่างกายของคนเรานะครับยังคงจำเป็นครับที่ต้องได้รับไขมันครับ หน้าที่หลักของไขมันครับก็จะช่วยในการเกี่ยวกับการละลายวิตามิน A วิตามิน D วิตามิน E และก็วิตามิน A ครับที่ย่อยสลายได้ในไขมันเท่านั้นครับหากเรางดไขมันก็จะส่งผลให้ร่างกายนะครับไม่ได้ดูดซึมวิตามินและส่งผลกระทบต่อสุขภาพครับจึงควรครับที่จะเลือกไขมันดีที่เหมาะครับต่อการทำเมนูอาหารครับแล้วก็ควบคุมครับอย่างเช่นอะโวคาโดน้ำมันมะกอกและรวมถึงเนยถั่วต่างๆครับแล้วก็พวกงาดำและไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนก็จะมีในปลาแซลมอนและปลาแมคเคเรลครับและควรหลีกเลี่ยงไขมันครับที่ไม่ดีอย่างไขมันอิ่มตัวในอาหารครับจำพวกครีมนักเก็ตเฟรนช์ฟรายนะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้อ้วนได้ครับผม 7 ครับผมกินอาหารที่สดใหม่ครับหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดเพื่อสุขภาพที่ดีครับเราควรเลือกวัตถุดิบที่สดใหม่ไม่ผ่านการปรุงแต่งหรือว่าปรุงแต่งน้อยเลยยิ่งดีครับหลีกเลี่ยงอาหารพวกรสจัดไม่ว่าจะเป็นอาหารเผ็ดอาหารเปรี้ยวรวมถึงอาหารหวานอาหารเค็มครับเพราะว่าการปรุงอาหารให้มีรสชาติก็จัดว่า มีโซเดียมนะครับตามมาด้วยครับซึ่งเจ้าโซเดียมครับก็จะทำให้ครับเราเกิดอาการบวมน้ำส่งผลต่อน้ำหนักและรูปร่างครับอีกทั้งครับยังทำให้เกิดความดันเลือดของเราสูงและก็มีผลต่อสุขภาพและระบบการเผาผลาญของร่างกายของเราอีกด้วยนะครับผมเราควรหลีกเลี่ยงพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดอย่างเช่นนะครับพิซซ่าเบอร์เกอร์และอาหารสำเร็จรูปต่างๆนะครับเช่นไส้กรอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเองครับผม ถ้าเพื่อนครับอยากลดน้ำหนักหรือดูแลรูปร่างครับการควบคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนักถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีครับที่สามารถทำตามได้ง่ายครับซึ่งการควบคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนักครับควรกินอาหารให้ครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายของเราเช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตวิตามินและเกลือแร่ครับให้เพียงพอต่อร่างกายของเราเสริมพวกไฟเบอร์ครับให้กับมื้ออาหารและควรดื่มน้ำให้สม่ำเสมอครับที่สำคัญครับควรลดการปรุงแต่งอาหารและครับเน้นอาหารที่สดใหม่นะครับหากเราครับสามารถควบคุมอาหารให้ไปกับพร้อมกับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะสามารถนะครับเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มีสุขภาพดีและช่วยเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญทำให้เราลดความอ้วนและมีรูปร่างที่ดีได้อย่างแน่นอนครับแต่เราก็ควร เคลื่อนไหวร่างกายขยับตัวบ่อยครับอย่าเอาแต่นั่งแต่นอนกินข้าวเสร็จก็ควรเดินย่อยสักพักหนึ่งก็ดีครับเพราะว่าการขยับร่างกายก็เท่ากับการออกกำลังกายแล้วครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยอยากออกกำลังกายแล้วก็ควรทำกิจกรรมล้างรถทำงานบ้านปลูกต้นไม้หรือว่าตากผ้าครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับผมคือ1ครับเน้นอาหารครับที่มีโปรตีนสูง2ครับเพิ่มไฟเบอร์ให้กับมื้ออาหารของเราครับ3ครับวิตามินแร่ธาตุครับก็จะเป็นไม่แพ้กันครับ4ครับดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันครับผม5ครับกินคาร์โบไฮเดรตให้ถูกต้องนะครับผม6ครับเลือกกิน “ไขมันดี” ครับ7กินอาหารที่สดใหม่แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดรสเค็มรสหวานครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับถ้าใครครับมีปัญหาสุขภาพครับให้พิมพ์ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวโค้ชโจนะครับจะมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน